อิหร่านผนึกรัสเซียทางทหาร พร้อมลุยศึกสหรัฐอิสราเอล วันที่ 12 มกราคม 2568 ข่าวล่ามาเร็วนะคะ จากอิหร่าน การลงนามยุทธศาสตร์ความมั่นคงระหว่างรัสเซียและอิหร่านเป็นรูปธรรมแล้ว ขณะเดียวกันกองทัพก็ได้เปิดตัวฐานทัพใต้ดินใหม่ ซ้ำยังระบุว่าได้เคยใช้โจมตีอิสราเอลครั้งก่อนแล้วจากขีปนาวุธที่เก็บไว้ที่นี่ เรียกว่าท้าทายกันซึ่งหน้านะคะ ท้าทายใคร ก็สหรัฐอิสราเอลไง ประกาศจะลุยไซต์นิวเคลียร์อิหร่านติดๆกันหลายวันแล้ว ขู่มาแรง ก็ท้าแรงกลับไปแบบพร้อมลุยศึกใหญ่แล้ว ถ้าสหรัฐอิสราเอลกดปุ่ม คาเซม จาลาลี เอกอัครราชทูตอิหร่านประจำรัสเซียนะคะ ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อ บอกว่าข้อตกลงความร่วมมือทางยุทธศาสตร์ ระหว่างรัสเซียและอิหร่านที่ครอบคลุมของสองประเทศ มันครอบคลุมทุกมิติทุกแง่มุม ด้านความสัมพันธ์ทวิภาคีครบด้าน บทสัมภาษณ์พิเศษอันนี้เขาสัมภาษณ์กับ IRNA เมื่อวันเสาร์นั่นเองนะคะ ว่าการรักษาบูรณภาพแห่งดินแดนและเอกราชของอิหร่าน ถือเป็นสิ่งสำคัญระดับต้นๆในการร่างข้อตกลง คือเขาถือว่าร่างข้อตกลงที่ตกลงกันนี้จะไม่มีใครละเมิดใคร แต่ส่งเสริมกันและกันช่วยเหลือกันและกัน เป็นหลักเอกอัครราชทูตกล่าวว่าอิหร่านและรัสเซียได้ลงนามข้อตกลงครอบคลุม ซึ่งได้รับการอนุมัติจากรัฐสภาอิหร่านตั้งแต่ปี 2001 แล้ว ตอนนั้นเนี่ยอนุมัติข้อตกลงระยะเวลา 20 ปี แต่ว่าได้รับการขยายเวลาแล้วนะคะ โดยอัตโนมัติออกไปอีก 5 ปี นอกนี้ท่านทูตก็ยังเสริมอีกนะคะ บอกว่าหน่วยงานระดับสูงของทั้งสองประเทศได้บรรลุฉันทามติแล้ว ถึงการแก้ไขข้อตกลงให้ทันกับสถานการณ์ และเพื่อแก้ไขปัญหาในสถานการณ์ที่เป็นจริงในปัจจุบัน ข้อตกลงใหม่นั้นจะครอบคลุมทั้งการเมือง เศรษฐศาสตร์ เทคโนโลยีสมัยใหม่ ข้อมูล และความปลอดภัยทางไซเบอร์ ตลอดจนพลังงานนิวเคลียร์เพื่อสันติภาพ การป้องกันประเทศและการทหาร การต่อสู้กับการก่อการร้าย ปัญหาสิ่งแวดล้อม ปัญหาการต่อต้านการฟอกเงิน และกลุ่มอาชญากร นักการทูตอิหร่านนะคะ พูดเสริมว่าสถานทูตอิหร่านประจำกรุงมอสโก บอกว่าประธานาธิบดีอิหร่านคนปัจจุบันนะคะ ดร.มาซูส เปเซสคิออน มีกำหนดการเยือนรัสเซีย 17 มกราคมสัปดาห์หน้านี้ละค่ะ หารือเรื่องสถานการณ์ในภูมิภาคกับประธานาธิบดีปูตินแห่งรัสเซีย เจ้าหน้าที่ระดับสูงท่านอื่นๆ ก็ได้ร่วมลงนามข้อตกลงหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ที่ครอบคลุมแล้ว คือลงรายละเอียดนะคะ เหมือนเป็นการการันตีว่าที่ได้ลงนามไปเนี่ยกับสถานการณ์ปัจจุบันจะมีรูปธรรมอะไรบ้าง นอกจากประกาศข่าวสำคัญแล้วนะคะ ฝ่ายกองทัพของกองทัพปฏิวัติอิสลาม IRGC โชว์พลังค่า โชว์ฐานทัพใต้ดินใหม่ ท้าทายสหรัฐอิสราเอลอีกด้วยนายพลฮอสเซน ซาลามี ผู้บัญชาการฐานสูงสุดของหน่วยพิทักษ์การปฏิวัติ และพลจัตวา อามี อาลีฮาจิซาเด ท่านนี้เป็นผู้บัญชาการกองกำลังการบินและอวกาศ ของหน่วยพิทักษ์การปฏิวัติ ได้เยี่ยมชมฐานขีปนาวุธใต้ดินและเผยแพร่ภาพวิดีโอ ซึ่งเป็นหนึ่งในฐานทัพใต้ดินหลายร้อยฐานของกองทัพอากาศ ก็บอกสื่อนะคะ ให้ระบุด้วยว่านี่เป็นแค่หนึ่งในหลายร้อยฐาน บนพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลและภูมิภาคสลับซับซ้อนของอิหร่าน นั่นเป็นการการันตีว่าสหรัฐและอิสราเอลใช่ว่าจะมีพิกัดทั้งหมดชัดเจน จึงไม่กลัวคำขู่ของสหรัฐและอิสราเอลนะคะ ฐานทัพใต้ดินเหล่านี้ถือเป็นตัวใหม่ล่าสุด ผบ.บอกแบบนั้น เน้นย้ำถึงความพร้อมในการยกระดับขั้นสูง ในการเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ท้าทายทางทหารก็คือกล้าเข้ามาลุยเลย ทางนี้ก็กล้าพร้อมลุยแล้ว มีทั้งพันธมิตร มีทั้งอาวุธ มีฐานทัพเกินร้อยที่อยู่ใต้ดินนะคะ ไม่นับฐานทัพเปิดเผย หรือแม้แต่ไซต์นิวเคลียร์ ซึ่งสหรัฐอิสราเอลขู่ทุกวัน เขาก็จัดวางกำลังและเครื่องมือป้องกันเพียบ ผู้บัญชาการกองกำลังอวกาศของ IRGC กล่าวว่า ฐานทัพเหล่านี้สามารถเคลื่อนที่ได้ในเวลาอันสั้น เปรียบเสมือนภูเขาไฟนิ่ง ที่พร้อมจะระเบิดเหนือหัวของศัตรู แบบขู่แรง ก็อาจจะมีทั้งฝั่งที่เชียร์และฝั่งที่ต้านนะคะ รอดูภายใต้กรอบของปฏิบัติการ True Promise 2 ที่ผ่านมา ขีปนาวุธหลายตัวที่อยู่ในฐานทัพแห่งนี้ ยิงไปยังอิสราเอล และประสบความสำเร็จด้วยสามารถเลี่ยงระบบการป้องกันที่หลากหลายของอิสราเอล อิสราเอลมีอะไร มี Iron Dome มี Arrow Arrow นี่ Arrow 1 2 3 มี THAAD ของสหรัฐ เห็นได้ข่าวว่ามีของอังกฤษมาด้วย ถามว่า ครั้งก่อน True Promise 2 ก็ฝ่าไปได้ เรียกว่าทะลวงจนระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลพรุนนะคะ ส่งผลให้เยเมนสามารถส่งไฮเปอร์โซนิกมาลุยได้อีก เพราะเป็นรูโหว่ไว้เยอะ ฐานทัพอากาศที่โดนโจมตีครั้งนั้น อื้ออึงมากคือ ฐานทัพอากาศเนวาติม บนทะเลทรายนากีฟ เป็นสำนักงานใหญ่ของอิสราเอลนะคะ เป็นฐานทัพอากาศที่ติดตั้งหรือเป็นที่เก็บ F-35 ปรากฏว่าวันนั้นจัดไปเยอะ F-35 กับ F-22 อิหร่านรายงาน พันธมิตรอิหร่านรายงานว่า หายวับไป 40 เครื่อง ฮือฮามาก แต่อิสราเอลบอกF-16 F-15 ไม่กี่เครื่อง ก็ว่ากันไปนะคะ การโจมตีครั้งนั้น ฐานทัพอากาศถูกทำลาย และกองทัพอิสราเอลยังไม่สามารถฟื้นฟูให้กลับสู่สภาพการปฏิบัติงานปกติ นั่นคือระบบป้องกันภัยก็ ปกป้องไม่ได้ อาคารและระบบทันสมัยหลายอย่างถูกทำลายนะคะ เรดาร์ก็ถูกทำลาย ยังไม่มีของใหม่ หรือมีแล้วอาจไม่ทราบ แต่ตามรายงานของอิหร่านบอกว่าของเก่ายังฟื้นฟูไม่ได้ ฐานทัพแห่งนี้บรรจุขีปนาวุธเชิงยุทธศาสตร์ เชื้อเพลิงเหลวหมายถึงฐานทัพใต้ดินใหม่ของอิหร่านนะคะ เขาบอกว่าติดตั้งขีปนาวุธยุทธศาสตร์อิมาดกอดและเคียม เป็นส่วนเล็กๆที่เปิดเผยต่อสื่อนะคะ โดยประมาณแล้วเป็น 90% ของฐานที่เหลือ ซึ่งไม่อยู่ในสายตาของกล้องจากไหนก็ตาม เขาบอกว่าศัตรูคิดว่าการผลิตขีปนาวุธของอิหร่านนั้นชะงักหรือหยุดลงแล้ว เพราะมีการต่อต้านการคว่ำบาตรมีการขัดขวางการนำเข้าวัตถุอุปกรณ์หลายๆ แต่ว่าความจริงก็คือแม่ทัพบอกว่าอัตราการเติบโตของขีดความสามารถด้านขีปนาวุธของอิหร่านนั้นต่ออายุทุกวันก็คือมีข่าวสำเร็จในการสร้างสรรค์ขีปนาวุธใหม่ๆ รูปแบบประเภทของอาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่ๆ เขาบอกว่ามีทุกวันนะคะ แต่เราก็คงไม่ได้ทราบทุกวันอย่างที่เขาบอกหรอกค่ะ นั่นก็คือ ตัวหลักๆมันมีการแถลงข่าวเป็นทางการ ก็ได้รับรู้กัน รอดูผลงานว่าเจ๋งจริงอย่างที่อิหร่านประกาศหรือไม่ แต่อย่างน้อย True Promise 2 ก็ทำให้อิสราเอลหัวหดไปนานทีเดียว ตอนนี้สหรัฐมา back up เสนอเชียร์ให้อิสราเอลโจมตีอิหร่านก่อนทรัมป์เข้ามารับตำแหน่ง นี่แหละค่ะ ต้องลุ้นกันแรง นอกจากนี้ อิหร่าน จัดเต็มนะคะ หลังสหรัฐอิสราเอลขู่ประกาศผนึกกำลังรัสเซียลงนามยุทธศาสตร์ความมั่นคงระยะยาว 25 ปีเชียวหนา งานนี้ถ้าสหรัฐอิสราเอลเปิดฉากโจมตีอิหร่าน ก็ต้องเจอกับพันธมิตรคู่หูรัสเซียอิหร่านแน่นอน ประสานกับแนวร่วมต่อต้าน ที่กำลังรอคอยอย่างใจจดใจจ่อนะคะ ก่อนทรัมป์เข้าพิธีสาบานตน จึงเหมือน 10 วันอันตราย นับถอยหลังเลยค่ะ แล้วมาลุ้นกันว่า ระหว่างสหรัฐอิสราเอลกับอิหร่าน ใครจะกดปุ่มเปิดฉากศึกใหญ่ตะวันออกกลาง ก่อนกัน เพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทย ได้มีโอกาสทำงานรับใช้ประเทศชาติ และประชาชนไทยอย่างต่อเนื่องนะคะ ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาสนับสนุนงานของเรา บริจาคตรงเข้าบัญชี สมาคมสถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี 302 298 9848 ค่ะ ขอบพระคุณล่วงหน้ามาณโอกาสนี้ค่ะ